คุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ คือหลายๆครั้งเนี่ยมดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ ที่เวลาเราคุยกับคนบางคนเนี่ย คุยนิดเดียวก็ทะเลาะกันอีกแล้ว คุยนิดเดียวก็ทะเลาะกันอีกแล้ว ทะเลาะกันบ่อยมาก จนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง จริงๆอ่ะมันเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆเลย คือเราอ่ะแค่มี attitude หรือว่าทัศนคติอาจจะไม่ได้ตรงกันทุกเรื่อง ทัศนคติ อาจจะไม่ใช่แบบว่า positive หรือ negative นะ แบบคิดบวกคิดลบมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือการที่เรามีความเชื่อความศรัทธา ในเรื่องบางเรื่องที่ต่างกันมากๆ เวลาเขาถึงพูดอย่างนี้ไงว่า เรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องศาสนา เรื่องความเชื่อ เรื่องความชอบอย่างเงี้ย เราไม่ควรที่จะเอามาเถียงกันมาก เพราะว่าพอแต่ละคนน่ะ เขามีความเชื่อของเขาลึกๆอยู่แล้วอะเราจะไปเปลี่ยนเขาแบบผ่าปั๊วเขาก็จะเกิดอาการแบบ ไม่ถูกใจหรือไม่ถูกชะตากับเราทันที เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขายึดเหนี่ยวจิตใจมาตลอด คือการที่เราเชื่อต่างกันเนี่ยมันไม่ได้ มีผิดหรือว่ามีถูกอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่มันเป็นความสบายใจของคนคนนึง อันเนี้ยที่มดเก็ตนะ เพราะว่า ถ้ามดพูดขึ้นมาเนี่ยดราม่าแน่นอนเลยมดก็จะเบรกเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเนาะ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาเราคุยกับใครและเราทะเลาะกันทุกทีเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องความเชื่อที่เราต่างกันมากๆ แต่เราสามารถจูนเข้าหากันได้นะ โดยการที่เราเนี่ยแค่ปรับความคิดที่ตัวเองก่อนเลย และหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าอยากที่จะไปโฟกัสหรือว่าไปควบคุมความคิดของคนอื่นให้มาคิดแบบตัวเอง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยทะเลาะกันไม่มีจบไม่มีสิ้น โดยเฉพาะกับคนในบ้าน หรือกับคนที่เรารักมากๆ และเราต้องการจะเปลี่ยนให้เขามาคิดเหมือนเรา ซึ่งไปทำแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะทำทีไรเราก็เห็นและใช่หรือเปล่าว่าทะเลาะกันทุกทีเลย เราอยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอ เรามีวิธีแก้ให้นะ ก็คือการที่เราเนี่ยวางตัวเป็นกลาง แล้วก็ปล่อยวาง เป็นกลางเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราไม่ต้องไป เชื่อตามเขาหรือว่าไม่เชื่อของตัวเองนะ แต่เราแค่ ไม่ต้องไปควบคุมความคิดของคนอื่น เราปล่อยให้เขาเชื่อของเขา และเราก็เชื่อแบบของเราไปก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาไปเลยเนาะ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือ การที่เราเนี่ยไม่ได้แบบเวลาคุยกันแล้วเอาเหตุผลมาฟันกัน ทุกคนเวลาคุยกันน่ะ เขาก็จะต่างมีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้น ถ้าเราเอาเหตุผลกับเหตุผลมาปะทะกัน มันเหมือนการเอาดาบสองอันน่ะมาฟันกัน มันต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมองว่าฉันก็มีเหตุผลของฉัน เธอก็มีเหตุผลของเธอ ไม่มี และก็ต่างคนก็ต่างไม่ยอมสุดท้ายก็ยังทะเลาะกันไม่มีที่สิ้นสุดสักทีสุดท้ายความสัมพันธ์มันก็แตกมันก็หักใช่ไหม และไหนๆก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ ทุกคนก็อาจจะบอกว่าวิธีพวกนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว มีอีกไฮไลท์ที่สำคัญเลยที่หลายคู่หรือว่าหลายความสัมพันธ์เนี่ยทะเลาะกันบ่อย คืออะไรรู้ไหมคะ มันคือ น้ำเสียงค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็บอกว่าเราก็พูดดีแล้วนะ จริงหรือเปล่า แล้วลองสังเกตตัวเองดูนะว่า เวลาเราคุยอย่างคุยกับแฟนอย่างเงี้ย เราคุยกับแฟนหรือว่าคุยกับเพื่อนที่เราสนิทมากๆ เราอาจจะไปเผลอใช้เสียงแข็ง เสียงแบบห้าวๆอ่ะ แล้วห้วนๆอย่างเงี้ย แต่กับคนอื่นเรากลับใช้เสียงหวาน น่ารัก น่ารักมากเลย มันก็เลยทำให้ยิ่งคนที่เรารักหรือว่ายิ่งเราแคร์มากๆ พอเขาได้ยินเสียงแบบห้วนๆบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราอ่ะห่างกันโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ถ้าเราเวลาอยากให้ใครอ่ะมาคล้อยตามเรา เราลองปรับที่น้ำเสียงของเราเอง ให้มันดูน่ารักแล้วก็ดูน่าฟังมากขึ้น แต่ไม่ต้องถึงกับขั้นที่ต้องไปอ้อนหรืออะไรอย่างนั้น เพราะว่านิสัยบางคนอาจจะไม่ใช่ลุคขี้อ้อนอะไรแบบนั้น แต่เราใช้น้ำเสียงกับเราปกตินี่แหละ แค่ ทำให้มันดูน่ารักน่าฟังมากขึ้น ไม่พูดแบบห้วนๆหรือว่าแข็งมากเกินไป เพราะว่ายิ่งทำแบบนั้นน่ะคนยิ่งจะตั้งกำแพงใส่เราแล้วไม่อยากที่จะฟังเราเลย เราลองนึกภาพง่ายๆนะ ถ้าเวลาเราไปเรียนกับครูคนไหนอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วครูคนนั้นน่ะ ตั้งฉากขึ้นมาใส่เรา ตั้งการ์ดขึ้นมา หู มีแต่ดุ มีแต่ว่า เราจะอยากคุยกับคนที่ดุที่ว่าเราตลอดเวลาไหมคะ เพราะเวลาเราไปคุยกับคนแบบนี้ เราจะรู้สึกเกรง แล้วก็รู้สึกแบบ โอ้ โลกใบนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรกับเขาเลย โอ้ ไม่อยากจะฟังเลยด้วยซ้ำอ่ะ วิชานั้นเราก็แทบจะไม่อยากเรียนเผลอๆเราพลอยที่จะไม่ชอบวิชานั้นไปด้วยซ้ำ เห็นไหม อิทธิพลของน้ำเสียงมันมีขนาดนั้นแหละค่ะ และมันก็ทำให้หลายคู่หลายความสัมพันธ์เจ๊งไม่เป็นท่า ไปเยอะแล้วนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มดด้วยนะ อ๋อ แล้วตอนนี้มดมี อีบุ๊ก ให้มา พรีออเดอร์ ฟรีๆกันด้วยนะ กดได้ที่ลิงก์ข้างล่างและแอดไลน์มานะ ฝากรายการใหม่มดด้วยนะ รายการจิ๊กซอว์ค่ะ ติดตามกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ